สวัสดีครับ พบกับครัวแลนด์เดอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาทริปลำน้ำน่านนะครับ อี พี สาม นะครับ อันนี้เราก็หมูย่างนะครับ หมูย่างหมักผงพะโล้นะครับ สีจะแดงๆแบบนี้นะครับ รสชาติจะหอมผงพะโล้นะครับ ย่างสุกแล้วเราก็มาหั่นกันเลยนะครับ แล้วก็ลองมาชิมดูนะครับ รสชาติหอมหวานนะครับ อร่อยมากครับ เมนูต่อมาเรามาย่างเนื้อนะครับ เนื้อมะพร้าวนะครับ ย่างพอมีเดียมแรนะครับ ย่างไม่ต้องสุกมากนะครับ มันจะเหนียวนะครับ แล้วก็โรยเกลือไปนิดหน่อยนะครับ สุกมาก็เป็นชิ้นแบบนี้นะครับ เราก็จะย่างอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เนื้อมะพร้าวจะมีมันแทรกนิดหน่อยนะครับ มันเป็นเนื้อส่วนโคนขาหลังตรงสะโพกของวัวนะครับ มันจะนุ่มมากนะครับ นี่นะครับ มันจะ เราจะย่างแบบมีเดียมนะครับ หั่นลงไปนี่ นุ่มมากนะครับ อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นมีเดียมแรนะครับ ดูนะครับ แดงๆนิดนึงนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ เรามาชิมกันเลยนะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วขมๆนะครับ เข้ากันนะครับ เราย่างแบบสเต็กนะครับ นี่นะครับ ยังแดงๆอยู่นะครับ มีเดียมแรนะครับ หมูย่างเราก็ยังมีอยู่ในจานอยู่นะครับ อันนี้เสร็จแล้วเราก็มาย่างลูกชิ้นกับฮอทดอกต่อนะครับ เมนูเรามีเยอะมากเลยนะครับทริปนี้ นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ตอนกลางคืนก็ก่อไฟกันตามสบายนะครับ อันนี้เมนูรอบดึกนะครับ ย่างปลาหมึกนะครับ เสร็จแล้วก็อันนี้กาแฟมื้อเช้านะครับ เราต้มกาแฟตอนเช้านะครับ ต้มกาแฟดำนะครับ มันก็จะเข้ากับบรรยากาศตอนเช้านะครับ อันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้านะครับ เราก็ ตากเต็นท์ไว้แป๊บนึงนะครับ เราก็จะเก็บเต็นท์กลับบ้านกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆร่วมทริปด้วยนะครับ เพื่อนทุกคนนะครับ เสร็จแล้วก็เก็บเต็นท์กลับนะครับ จอดถ่ายรูป หน้าป้ายแป๊บนึงนะครับ จบทริปนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวแลนด์เดอร์ด้วยนะครับ